ปลอบใจเจ้าสาวนารานี่น้องอย่าร้องไห้ ปลอบใจเจ้าสาวนาราอย่าร้องไห้ ชีพมิตายพี่มิร้าง ไม่ละนะ พี่มิไปข้างหน้า สักที่อื่นจะหมื่นแสนในดาวแดนไกล จะงามฉันใดพี่ไม่เกี่ยว น้องรานี่คนเดียวเลย พี่จะขอตั้งสัตย์ปฏิญาณ จะสาบานไว้ต่อหน้าเทพไทยทุกชั้นฟ้า และน้องนางเอ๋ย พี่ขอกอดยอดพระทูตบูชาใจเป็นคู่เคยเคียงข้าง แต่นางนั้นนะ ในชาตินี้พี่ได้อยู่ราเป็นคู่จิต ตายตามติดแล้วเกิดใหม่ ในชาติหน้า น้องจะเกิดเป็นเช่นกระไรพี่ไม่ได้ก็ตามมาเคียงคู่ อยู่ด้วยกัน หากน้องเป็นไม้หรือพี่ชายจะไปเป็นนกที่กอดกอกกับกิ่งไม้ เสียที่ใจไพรสัน น้องจะเป็นผงกินรีนะ ถ้าพี่ปานนี้พี่นั้นเป็นพระยาวิชาธร น้องกำเนิดเกิดเป็นพระพาย พี่ชายจะไปเป็นเมฆแก่กิ่งเอกที่ลอยลม ในร่วมชมกับสามอ หากน้องเป็นบัวหรือตัวพี่จะเป็นพระมรเชยเกสรสุดสวาท มีขาดมีค่า น้องเป็นถ้ำอำไพ พี่จะไปเป็นหงส์ที่รอลงสิงสู่ในคูหา น้องเป็นน้ำใสที่ไหลเย็น พี่จะไปเป็นปลาที่ชมและชลารักชื่นอยู่ทุกคืนนะทุกวัน น้องเกิดเป็นสาวลาวสวรรค์ในชั้นฟ้า ในชาติหน้าพี่ไปกำเนิด พี่เกิดในสวรรค์ หากเห็นใจที่แงบอยู่แนบการแรมนิรันดร์มันสวัสดิ์ น้องแลมีขาดมีค่า จะสูญดินจะสิ้นกว่า และน้องรา อ่อนและรา จะสูญดินจะสิ้นกว่ามหาสมุทรมีสิ้นสุดเสน่หา ก็เธออย่ามา จริงๆ นะรานะ ราก็เห็นอยู่แล้วไม่ใช่หรือที่รักว่า พี่ยอมตัดขาดจากกองเงินกองทองกองมรดก ตัดขาดจากทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อจะมาอยู่กินกับนาราเมียของพี่ เท่านี้พี่ก็พอใจแล้ว ราเชื่อพี่เถอะ มันไม่มีอะไรอีกแล้วที่พี่จะรักไปยิ่งกว่านาราเมียของพี่ ราจ๋า ค่ะ ความตายเท่านั้นแหละที่จะพรากพี่ไปจากเธอได้อะ เธอเชื่อพี่เถอะ พี่บอกแล้วว่าตราบใดที่พระอาทิตย์ยังโคจรให้แสงสว่างในยามกลางวัน พระจันทร์นั้นยังโคจรให้แสงสว่างในยามค่ำคืนแล้ว พี่จะไม่ลืมนาราเมียของพี่อย่างเด็ดขาด เพราะพี่ถือว่าความรักนี่มันเป็นอมตะ ความรักเป็นสิ่งที่ไม่ตาย ว่าแต่เอ๊ะ รู้สึกว่าวันนี้นี่นาราเมียของพี่ร้องไห้ไม่ใช่เหรอ ใช่จ้ะพี่ เมียของพี่ร้องไห้ แล้วเธอร้องไห้ด้วยเรื่องอะไรอ่ะ ร้องไห้กลัวว่าลูกจะต้องเป็นกำพร้าพ่อตั้งแต่เล็กๆโดยที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลย โถที่รัก เธอหยุดร้องไห้ได้แล้ว เธอเชื่อพี่เถอะ ก็พี่บอกเธอแล้วไงว่าความตายเท่านั้นที่จะมาพรากพี่ไปจากเธอได้ ถ้านั้นต่อแต่นี้เธอนิ่งเสียนะ นิ่งเสีย พี่ช่วยเช็ดน้ำตาให้ นิ่งเสียนะ นิ่งเสีย นิ่งแล้วค่ะ อันนั้นคุณเรียกและคุณเท่งเหรอ เสียผัวเมียคู่ไหนเรารักกันเหมือนน้องชาญณรงค์กับน้องนารานี่ไม่มีแล้ว รักกันจริงๆ เขารักกันอย่างดูดดื่มดื่มด่ำ รักกันเหมือนจีปานจีกลืนจีกิน รักเหมือนกับเลย เหมือนกับพี่หลวงเธอเราแกรักเหล้าขาวแบบนั้น รักจริงๆ เนี่ยก็บอกแล้วความรักมันไม่ได้แบ่งชั้น ไม่ได้แบ่งวรรณะ รักกันได้ทั้งเพ ครูกับนางยาบาล ก็รักกันได้ คุณเข้าใจไหม นางยาบาลกับนายแพทย์ ก็รักกันได้ ทีนี้พี่เสริม กับเหล้าขาวก็รักกันได้ รักได้เป็น ทีนี้นายหนูนุ้ย กับน้องชมพู่ดาราช่อง 3 ก็รักกันได้ นายเท่ง กับแม่หมาหีเปื่อยก็รักกันได้ ปะ จานนั่นเพื่อนนั่น ตัวเองเย็ดแม่มน้องชมพู่ดาราช่อง 3 เลือกกินของงามๆเป็นนะ เขาเลือกกินของดีๆเป็นนะ หมูทอดได้แบบนั้นนะ กับเรานี่ แม่หมาหีเปื่อย ไหนตักใส่ถ้วยลายครามมา กูกินเลยสักถ้วยที หน้าเหมือนคุณนี้ไม่มีทางที่จะได้หม่ำลงชามลายครามดอก หม่ำลงในปลอกมึง มันป้ายนักกันเพื่อนนั่น นี่ หนุ่ย กูที่ได้มาพบมึงนี่กูว่าด้วยความบังเอิญ นี่ถ้าเป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีกันกูตีตายจะน่าเลย เพราะว่าประวัติปืนพี่มึงกูก็ไม่รู้ว่ามึงมาจากไหนมึงมาแต่ไหน คุณจริง คุณเข้าใจประวัติผมเรียกกันว่าประวัติผมนี้ ถ้าผมจีบอกให้คุณรู้ถ้าผมจีบอกให้คุณทราบเนี่ยว่าผมนายนู่นนุยนี้ บันหรือ คือถ้าว่าถ้าเราจีพูดแล้วก็เป็นคนที่ว่าไม่ใช่มีไม่ใช่รวย พันธุ์เราไม่มีไม่รวยคนจนดิ จนคิดว่าจนตั้งตาย มึงนี้ คิดว่าจนมาเยี่ยมเยียนเลยจริงไอ้กู ทีนี้ ก็มาจนมาเยี่ยมเยียนกันแต่ว่านั้นเนี่ยเรานี่คือเมตาย นะพอเลือแต่พอคนเดียวพอเป็นไม้ โตกแล้วกันแม่มึงตายกับผมเป็นไม้นั่นแหละ เลี้ยงเลยโตกเลย อันนี้ ทีนี้พอแกก็ว่าหน่วย มึงอายุกระบอกจมควรละ แต่งานจะจี้นะลูกนะ ทีนี้ก็พอแกไปก็ผู้หญิงคนหนึ่ง ก็เป็นลูกกำพร้าแม่เหมือนกัน เป็นลูกกำพร้าแม่ ผมเป็นไม้อ่ำโตกแล้ว ทีนี้ ก็เมื่อพอแกไปก็ง่ายเลยก็ต่างนู้นก็ตกลงเมื่อตกลงกันเสร็จแล้วก็แต่งงานกัน แต่งงานอยู่กินกัน แต่งงานอยู่กินกันทีนี้พอเราแกก็ว่าหนุ่ยลูก พอนี่เป็นคนยากคนจนลูกนะไม่รวยย้อยไรยายมึง ก็พอเจอวัวให้ตัวนึง วัวผู้วัวเมียวัวเมียนี่เอง วัวเมีย ทีนี้พอเราเจอวัวตัวก็พอตาแกว่าละเลยลูกเด่นหนุ่ย อีสาว ในเมื่อ พอพวกมึงเจอวัวไอ้ตัวแล้วพอใกล้เจอวัวไอ้ตักตัวกัน วัวผู้วัวเมียวัวเมียนั่นนี่แหละ เพราะว่าเราเป็นคนชาวไร่ชาวนา พอแกว่าวัวต้องตัวนี้มันจะได้ นำไปประกอบอาชีพเขียนใต้หน้าอะไรแบบนี้ กะที่โตกแล้วเจ๊ก็อาชีพเราก็คือการทำนา กะที่นี่กูก็เหมือนว่าเลยนะแต่งานไม่กะยันน้อยๆยันกะเย็ดไม่กะยันทำงานนี้ ไม่ใช่ยันกะเย็ด เอาแล้ว ทีนี้ก็บอกว่าเจ้ากับเมีย ตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งนู้น เมียตื่นแหลกตีสี่ครึ่ง เมียตื่นตีครึ่งอุ้งข้าวอุ้งไรกันมาก็มาแต่ก็อุ้งเหนียวเลยจริง ก็เหนียวหมูตอดมาตั้งบนโรง หมูตอด มากินกับเหนียวกัน ก็พอกินกับเหนียวเสร็จก็ไปไถนา นั่น เฮ้ พอไปไถนากันมาก็ว่าเมียก็หลบเลย แล้วพอกูกรอบแอกกรอบได้เสร็จกัดกูไถคิดว่านัว ตี 9 ตี 10 แล้ว ก็กูไม่หยุด ปั้นแลเมียก็เมียก็ไม่มาส่งห่อให้ กูไถเดินเวียนคิดว่าวัวล้มแงกเลย วัวเหนื่อย เหนื่อยล้มแงกเลย ทีนี้พอวัวล้มแงกกูก็ใช้อยู่นะ ก็นั่งพักผ่อน พอนั่งพักผ่อนก็ตายเลยเมียเปล่าว่าแม่เมียมาส่งห่อไหมเนี่ย ก็ไม่เห็นมา <coughs> ไม่เห็นมา ก็ทีนี้ก็กูปั้นไปที่วัว ก็มาแม่จริง เลย นอนอีแดงแปรบเลย ไอ้เลย อีวัว คิดว่านอนเล็ดเล็ด กูก็วัวแม่จีนไปคิดเลยจริง มันไม่แหลงเลย ไอ้เลยที่ไม่แหลงเลย แม่วัว ถึงตัวหนึ่งเรากูว่าวัวแม่จีนไปเจอเลยจริงกันก็มันไม่แหลงเลย กูปั้นซ้ายแลขวา ปั้นแล้วปั้นเล่า บังเอิญน้องเมียของกูไอ้ตัวขาดดุนนั้น <laughs> พี่สาวมันใช้มาส่งห่อ เมียมึง เออ พอใช้มาส่งห่อมาถึงมันใส่ชั้นมาเลย ปิ่นโต เออ ก็ใส่ปิ่นโตมาจนน้องเมียมาถึงตั้งแจ็คเหงาตาพี่นุ้ย ก็บังเอิญมันเดินตีนวินซัง น้องเมียมึง เออ พลัดเพล็ดลง ทีนี้เมื่อมันพลัดเพล็ด เท่ง คิดว่าตีนสองตีนนั้นยกเยอะขึ้นเลย ยกเยอะขึ้น ถึงทีนี้ผ้าถุงตกขึ้นเลย แต่น้องเมียกูก็จะขาดดุนนี่ กางเกงในก็ไม่นุ่ง ก็มามีบ่าวไปเท่ง เย็ดแม่มีเพล็ดเพล็ดนี่ อ่ะ ไม่นักมึงไอ้นุ้ย ไม่ก็จริง แล้วรูปมาทำน้ำปลาตั้มนี่กับปลาตั้มก็ให้มาใจมันเหมือนกันแล้ว ไอ้ของคนดีให้มาเต่าติดได้ ของคนดีขาดดุนเย็ดแม่แผ่นเดียวเพล็ดเพล็ดเลย พอกูพอเห็นของน้องเมียก็ไม่ได้ทำพรืออะไร เย็ดแม่ก็มันลุกไอ้เท่ง เก๊กหน้าแข็งแล้วก็ไม่ให้ ก็ไอ้มึง เออ ช่องเย็ดแม่ควักเท่าข้อมือ ก็ไม่รู้ทำพรือโต๊กแล้วกู ก็กูหยิกหัวยกขึ้นแล้วเทียน ไม่ใช่ทำพรือเลย หยิกหัวยกขึ้น เออ กูไถนาต่อ กูไถแล้วไถเล่าไถเลย กูเวียนอยู่ตรงนั้น พลัดเพล็ดลง สักโครกหมด สักโครกได้ เย็ดแม่มขี้ไถแห้งนี่ เป็นว่าพลัดเพล็ดลง พอขี้ไถแห้งทีนี้ก็น้องเมียตามมา ไซพี่นุ้ยเป็นลมมาเถอะเนอะ พี่นุ้ยเป็นลม เออ กูว่าไม่น้องเออ ปลาดุกแทง แล้วเห็นว่าขี้ไถแห้งแล้วปลาดุกเหนื่อยใหญ่หน่อย กูจมมูดตอนนี้ กูฮอกน้องเมีย ถึงทีนี้น้องเมียตามมาเรียกไหนล่ะพี่นุ้ย กันปลาดุกแทงไปนั่นเลยทำพรือ ก็มันมาเลยเดียว ถึงมันว่าแทงเข้าไหนอะพี่ ก็กูชี้ว่าเนี่ยแทงตรงเนี้ย นี่ นี่ มันเห็นโดม วันนี้ มันปั่นเพื่อพี่แต่มันควักเต่าขอมือแล้ววะ ว่ามาเจทำเพื่อมันน้องก็ปิดดุกก้าวจังเตี้ยแล้วเนี่ยควักเต่าขอมือแล้ว ยำแล้วน้องก็พี่ไม่รอดไม่รอด ถึงทีนี้มันตามกูเลยแล้วทำเพื่อพี่นุ้ยกูว่าเจ๋เลยน้องเจ๋ มึงบอกว่าเจ๋เออ แล้วมึงว่าเจ๋ตรงไหน กันน้องเมียตามมันนี่ ว่าเจ๋ตรงไหนอะพี่นุ้ย กูว่าแล้วน้องเจ๋ตรงนั้นนั้นนั้น ถ้ากูเจ๋ในหน้ากำโลกูว่าถึงมันอะไรเจ๋ตรงไหนอะพี่กูว่าไปเจ๋บนนั้นตักดีดิ กูเจ๋จ้องที่ว่างเว้งไปเลย บายเวงมึง มาบายเต่าเดยไหมใช่แต่ไม่บายแต่เจ๋จ้องที่แล้ว คือมันเป็นเวรเป็นกรรมดิ พอแก วัวกลับบ้าน ตึงพอตาก็หนังอยู่น้องเมียก็หนังอยู่เมียกูก็หนังอยู่ ตึงทีนี้น้องเมียกูตัวก็ดูนี่เนี่ย อีสาวเอ้ย จูไม่ทำไม่ต้องทำกองแกงวันนี้ถ้าว่าเราไม่ไปที่พี่นุ้ยได้หน้าแกต้องตาย น้องเมียมึงว่าเออ ก็บอกขึ้นไปนั่นปั๊บกับพี่สาวมันว่าเฉยไอ้น้อง มันว่าปลาดุกแทงพี่นุ้ยก้าวตรงนั้นไอ้ก้าวควักเต่าขอมือนั่น ถึงทีนี้ ก็ทีนี้ก็มันว่าเรา ทำเปลือยไอ้น้อง เราไม่เจ๋ต้องที่ว่าดุกนั้นมันกลายพิษอีเต้าเออคิดว่าเหมือนหมูกเลยอ้ายเหน่งกะ ไอ้บ้าไอ้ปั่นเหยียดดงเมียนี่อย่าแรงมันจะกันนั้น เดี๋ยวมึงไอ้เจง มาแต่ไหน ฮะ คือเหมือนไก่ๆมึงนะหนุ่นกูกันนี้ มึงนี่เออ ในลาวไอ้กูควังเลยที่ ในก็กูเจอไอ้มึงตอนนึงเลยก็มึงเจอทักตอนกันอย่าจะกินของกูคนเดียว ไอ้เลย ตามใจเลยเนี่ย ได้เป็น นี่บนโดงนี่ถ้าว่ายังตักกลุ่มกันได้แล้วนี้ อ่ะ ก็ไม่ใจมาแล้วก็ เล่นก็เล่าก็ โอ้เจียงว่ายังแล้วเจียงว่า แต่ยังแล้วไม่ปีอยากกินแต่ก็เรากินมั้ง เออเราแต่จริงนี่มึงเจอตอนที่ ได้ทีนี้ ว่ามาเลยที่ คือกูนะหน่อยแต่งงานเหมือนมึงนั่นแหละ ก็พอตากูวันแก เหยียบจาก พอตามึงอาชีพเหยียบจากเออ ร้อยนะ ทีนี้เมียกูก็กำพร้าแม่เหมือนมึงนะพอตากูก็เป็นไม้ ก็บังเอิญกูแต่งงานอยู่กินกันก็สักประมาณปีได้บังเอิญมันเกิดศึกสงครามขึ้น เกิดศึกสงครามเออ ทีนี้บรรดาพวกผู้ชายที่ติดตามทั้งหมดก็กินก้าวรบกองพันหมด มึงก้าวรบกองพันกันเออ กูไปอยู่กองพันประมาณสัก3 ปีได้ คิดถึงเมียก็คิดถึง คิดถึงพ่อตาก็คิดถึง คิดถึงจังเสีย ไปอยู่ 3 ปีนู้ ถึงทีนี้ ก็ทีนี้วันนั้นไม่รู้ผู้พันแกใจดีหรือ ก็ผู้พันแกเรียกว่า บรรดาเหล่าทหารทั้งหลาย วันนี้จะให้พวกท่านนี่กลับบ้านไปเยี่ยมลูกเยี่ยมเมียนะ ให้ไปกี่วัน วันก็พรือ ไปเยี่ยมลูกเยี่ยมเมีย กูบอกว่าผู้พันแหลงแบบนั้นปั๊บ ผู้พันว่าไปได้แล้ว กูวิ่งปราด ไปไหน อาบน้ำ พอวิ่งปราดเข้าห้องน้ำ แต่งตัวไรเสร็จ ใส่รองเท้าเสร็จ วิ่งปราดขึ้นรถ ขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลย ในขณะที่กูขึ้นนั่งบนรถแต่นู่นหน่อย มันแข็งเป๊กๆ ไอ้ไรแข็งเป๊กๆ ความคิดถึง ป้า ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวนะ ทีนี้ก็นั่งรถมาถึง รถมาถึงจอดหน้าบ้าน เอ๊ะ พอดีพ่อตากับเมียกูนั่งเย็บจากอยู่ เมียมันตกคอแลกูจริง นั่งลงเย็บจากต่อ มาออกมารับไหม ไม่ มึงแลหน่อย มันไม่เหมือนกับที่เราคิดถึงมันในกว่าป้าไปเถอะ ไอ้กูก็ไม่แหลงเลย มึงไม่แหลงเลย แต่ว่าในใจเอ็นกูมาพอใจแล้วแม่ ก็กูถอดรองเท้าถุงเท้าเสร็จ กูล้างตีน กูย่างหัวไดโครม โครม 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 ขึ้นเข้าในห้อง เข้าในห้องเลย ก็กูนั่งคอยเมียประมาณสัก 15 นาทีได้ เมียก็ไม่ยกขึ้นสักที เย็บจากนิดเดียว